สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับ กับวันนี้เราจะมา ทำการ reform นะครับหรือทำการ ปรับปรุงต้นนี้ให้สมบูรณ์ กลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าต้นนี้จริงๆแล้วเขาแตกใบสวยงามมากนะครับแตกลูกแตกอะไรก็ สวยงามมากทีเดียวนะครับหลังจากนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นโดน รากหรือเปล่าเชื้อราหรือเปล่าแมลงหรือเปล่าหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ดินหมด <coughs> หมดปุ๋ยหมดสารอาหารหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราจะมารื้อนะครับรื้อแล้วก็จะ ทำการ เขาเรียกว่า หานะไม่ว่าจะเป็นไข่นะครับและแยกหน่อด้วยนะครับว่าจะได้อะไรยังไงแล้วอย่างที่บอกครับ <coughs> EP นี้ก็ถือว่าเป็นการฉลองนะครับวันเกิดนะครับให้กับมิเซมเดี๋ยวมิเซมจะมีท้ายคลิปนะครับจะให้พี่เพื่อนๆได้ร่วมกิจกรรมกันแต่รอบนี้จะให้สั้นนิดนึงก็อาจจะให้ร่วมกิจกรรมกันแค่ประมาณสัก3วันนะครับ4วันแล้วก็จะจับ รางวัลแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ก่อนต้นหูช้างด่างเหลืองเพราะว่าน่าจะเป็นการแจกไข่ก็แล้วกันเนาะไข่เป็นไข่หูช้างด่างขาวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีกี่ใบนะครับแล้วก็จะเหมาะสมแจกให้กับพี่ๆเพื่อนๆสักกี่ใบนะ เริ่มลงมือกันเลยแต่ EP นี้เน้นในเรื่องของการที่จะ reform นะครับ reform ต้นหูช้างด่างขาวนะครับซึ่งเป็นต้นแม่ต้นหลักเลย ต้นนี้นี่นำมาจากบ้านพี่เล็กนะครับเป็นต้นแม่ต้นเดียวที่นำมาจากบ้านพี่เล็กแล้วก็ เขาบอกว่าเอามาปรับสภาพได้ระยะเวลาประมาณ1เดือนละนะครับแล้วก็ใบล่าสุดที่ขึ้นมาก็ยังคง ไม่ 100% ไม่เต็มที่ฉะนั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตน่าจะ รื้อรากแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนดินนะครับ ในการที่จะดูแลกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับลงมือกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะนานเพราะว่าเวลารื้อรากเนี่ยค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับเอา ต้นแม่เขาออกจาก กระถางก่อนก็แล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า สภาพรากนะครับก็ยังโอเคอยู่เห็นไหมพี่เพื่อนเนี่ย สภาพรากของต้นเขาก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารื้อนะครับในส่วนของไข่ แล้วก็มาแกะหน่อแยกหน่อเขาก่อนนะครับ ต้นนี้นี่ค่อนข้างจะมีอายุเหมือนกันนะครับ อย่างหนักเลยครับพี่เพื่อนๆตอนนี้ อ่ะเอาไข่เอาดินเขาออกก่อนนะครับเอาดินเขาออกก่อนตอนนี้ ดูจาก บริเวณรอบๆดูจากสถานการณ์ของต้นตอนนี้ คาดว่าน่าจะมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มลงมือ แยกหน่อเขาเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว Mister M จะเริ่มแยกหน่อ นะครับเอาหน่อนี้ก่อนเลยไม่รู้ว่าจะบีได้เลยไหมนะครับ โอเคครับได้แล้วหนึ่งต้น นี่นะครับนี่คือหน่อเขานะ กำลังตั้งท้องนิดๆนะครับใบก็ยัง กลางไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ไข่ เล็กๆนะครับมีอยู่ประมาณ4ใบเนาะ4ใบติดกับต้นนี้นะครับ ต่อไป เป็นต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ เงา มา ต้นนี้ก็ได้ไข่ติดมา1ใบนะครับไข่ติดมา1ใบเท่านั้น ก็ใบก็มีอาการไหม้นะครับแล้วก็หลอดใหม่กำลังจะกางนะครับฮาร์ปด้วยหลอดใหม่ แล้วก็หน่ออีกต้นหนึ่ง โอเคหน่อต้นนี้นะครับมีไข่อยู่1 2 3 4 4ใบ แต่เป็นเผือกหมดเลยครับพี่เพื่อนนะเผือกหมดเลยอันเนี้ย รอดยากมากนะครับรอดยากมากบอกเลยว่าตัวเนี้ยรอดยากมากนะครับ แล้วก็มาดูที่เหลือ โอ้โหสภาพต้น ยังมีนี่อีกหน่อหนึ่งมีอีกหน่อหนึ่งครับ หน่อนี้เกิดจากอะไรเนี่ย โอ้ยากจริงๆ มีขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อนะครับ เกิดจากตาหน่อที่อยู่ด้านใต้ต้นเลยนะครับเนาะ ค่อนข้างไม่สมบูรณ์นะต้นนี้ถือว่า ให้ลูกค่อนข้างไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าความไม่สมบูรณ์เกิดจากต้นแม่นะครับต้นแม่ไม่สมบูรณ์ต้นลูกก็ไม่สมบูรณ์นะครับ โอเคครับก็ ตอนนี้ไข่ มีน้อยมากนะครับแล้วก็เป็นใบเล็กนะพี่เพื่อนเป็นใบเล็กนะครับเอางี้ก็แล้วกันนะ ใบเล็กก็เล็กนะครับก็แจกให้ตามสภาพนี่แหละนะตามใบเล็กก็เหมือนเดิมครับ <coughs> Mister M จะแจกให้3ใบนะครับคนละ1ใบ3คนนะครับ3ใบ ก็เอาแบบ เอาง่ายๆดีกว่านะครับใน EP นี้ให้เขียนใต้คอมเมนต์นะครับว่า สุขสันต์วันเกิดนะครับเขียนใต้คอมเมนต์นะครับเขียนใต้คลิปนี้ว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับเดี๋ยวจับฉลากน่าจะประมาณวันที่19ที่20นะครับจับฉลากแล้วก็จะส่งให้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อกันเหมือนเดิมนะเอาละครับ EP นี้น่าจะ ค่อนข้างที่จะต้นไม้ค่อนข้างจะโทรมมากนะครับ Mister M จะต้องเอา ต้นเนี่ยนะครับมาปลูกใหม่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูเนาะเรื่องของไข่ตอนนี้ไข่มีใบเล็กมากนะครับใบไม่ใหญ่นะก็เดี๋ยวจะหาใบใหญ่ๆแจกให้กันแล้วกันนะครับ3ท่านเนาะก็ร่วมกิจกรรมกันมานะครับส่วนคนที่ไม่ได้รางวัลอย่าเสียใจนะครับเดี๋ยวปีนี้ Mister M จะมีกิจกรรมให้เล่นอยู่เรื่อยๆเนาะไม่ต้องน้อยใจว่า ติดตามมาตั้งแต่แรกเลยไม่เห็นจะได้นะครับเดี๋ยวมีแจกเรื่อยๆนะครับร่วมกิจกรรมกันแบบนี้แหละนะครับเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เราจะได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะครับจะได้ติดตามกันแบบนี้ไปตลอดนะครับเอาละครับก็ EP นี้น่าจะแยกลูกมาให้ดูแบบนี้เลยแล้วก็ ปัญหาที่ไม่สามารถทำได้ต่อคือ1สภาพต้นนะครับไม่สมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็2ก็คือเรื่องของต้นหน่อก็ไม่สมบูรณ์นะครับไม่สามารถแบ่งให้ใครได้เลยนะครับแล้วก็3ในเรื่องของ ดินนะครับคือรากเขาไม่ได้เกาะดินทั้งหมดเลยนะครับรากเขาเกาะบางส่วนดึงขึ้นมาปุ๊บมันก็ติดเฉพาะดินบางส่วนแล้วก็ดินบางส่วนก็ยังอยู่ในกระถางเก่าเนาะเดี๋ยวจะต้องมีการจัดการอีกนานแน่ๆนะครับเอาละครับก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเล่นกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือฝากติดตามรับชมช่องของ Mister M ด้วยให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาทุกคนมา ดูบอนหูช้างด่างขาวที่มีสภาพค่อนข้าง จะสาหัสสากรรจ์นะครับเราต้องเอามารีวิวใหม่ให้เขาได้เจริญเติบโตขึ้นใหม่นะครับซึ่งบอกตรงๆว่าไม้ตรงนี้เห็นไหม เขาแก่มากนะครับเนี่ยลำต้นประมาณเกือบ1คืบเลยนะครับเกือบ1คืบเลย แล้วก็ตาหน่อก็ยังไม่ ไม่จ่ายลูกมากนะครับจ่ายไม่กี่ต้นเองนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะจ่ายลูกอีกเยอะแล้วก็ต้นแม่เขาก็ยังสามารถที่จะทำฟอร์มได้ดีได้สวยอีกนะครับก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมการใต้คลิปนี้นะครับให้เขียนสุขสันต์วันเกิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันเหมือนเดิมครับลาพี่ๆไปก่อนนะครับ